ณ หมู่บ้านหนองสโหนกลางป่าลึกที่เงียบสงัด ชาวบ้านต่างเล่าขานถึงป่าช้าเก่าแก่ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ในยามค่ำคืนโดยเหตุว่ามีผีร้ายสิงอยู่ที่นั่น วันหนึ่งพระหนุ่มผู้บวชใหม่ชื่อพระโต้งกับอาจารย์ของท่านหลวงปู่สุข ได้ออกธุดงค์ผ่านเขาลำเนาไพรจนเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ ในช่วงค่ำๆรอบๆเป็นป่าชื้นเสียงสัตว์ต่างๆประสานเสียงตอบรับกัน ฟังดูแล้วรู้สึกถึงความวังเวง หลวงพ่อครับผมขออนุญาตปักกลดห่างจากท่านสักหน่อยนะครับ อยากฝึกสมาธิในป่าลึกดูพระโต้งกล่าวด้วยความมุ่งมั่น หลวงพ่อสุขยิ้มอ่อนแล้วพยักหน้าเอาเถอะ แต่อย่าห่างกันมากนักถ้ามีอะไรผิดปกติก็รีบมาหาข้า เมื่อพระโต้งปักกลดในป่าห่างออกไปจนลับตาจัดระเบียบสถานที่เสร็จ ท่านนั่งสมาธิไปเรื่อยๆจนเวลากลางคืนเงียบสงบลง เสียงสัตว์ป่าเริ่มดังขึ้นโดยเฉพาะเสียงขู่คำรามของเสือที่เดินวนเวียนใกล้ที่ปักกลด ท่านรู้สึกถึงอากาศที่เย็นลงเรื่อยๆ เหงื่อของท่านเริ่มไหลรินด้วยความหวาดกลัวแต่ยังคงนิ่งสงบ โอ้ เสียงเสือคำรามอยู่ใกล้มากขึ้น พระโต้งใจเต้นแรงท่านท่องมนต์ในใจ พุทโธพุทโธ แต่ทว่ามีบางอย่างที่ทำให้ท่านยิ่งขนลุกมากไปกว่าครั้งไหน ท่านลืมตาชำเลืองเล็กน้อย เงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอมีใบหน้าซีดขาวดูเยือกเย็นแต่ในตาแฝงไปด้วยความมุ่งร้าย ท่านเจ้าขา ท่านมาปรากฏอะไรที่นี่หรือเจ้าคะ เสียงผีสาวกระซิบเสียงหวานๆข้างข้างกฎ พระโต้งกัดฟันนั่งสมาธิแน่วแน่ ท่องบทสวดมนต์อยู่ในใจโดยไม่สนเสียงผีสาวที่เข้ามาใกล้แต่อย่างใด ขอเมตตาโยมเถิด ข้าเป็นผู้ถือศีลไม่ได้คิดร้ายแต่อย่างใด ท่านจงไปเถิด พระโต้งพูดกับผีเบาๆแต่ผีสาวนั้นไม่ยอมถอยเธอค่อยๆย่องเข้ามาใกล้ย่อยย่องเข้ามาใกล้พร้อมกับเอื้อมมือเย็นเฉียบหมายจะสัมผัสพระโต้งท่านคงไม่กลัวข้าหรอกใช่ไหมมาสิข้าจะทำให้ท่านลืมความกลัวถึงจะเป็นพระก็เถอะ <laughs> พระโต้งทนต่อแรงร่อรวงพยายามท่องมนต์หนักขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดผีสาวเห็นว่าท่านไม่ยอมแพ้คืนนี้จึงยอมล่าถอยไปในที่สุดรุ่งขึ้นพระโต้งกลับไปหาท่านอาจารย์และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นท่านอาจารย์ผมเจอผีเมื่อคืนนี้ครับเธอพยายามหลอกหลอนให้ผมกลัวแต่ผมกัดฟันท่องมนต์จนเธอยอมถอยออกไป หลวงพ่อสุขฟังด้วยสีหน้าเคร่งขรึมอืม เป็นอย่างนี้หรือคืนนี้เจ้าต้องปรากฏอยู่ใกล้ๆข้าข้าจะดูว่าเธอจะกลับมาอีกไหมคืนนั้นทั้งสองปรากฏใกล้กันบรรยากาศเงียบสงบแต่ไม่นานเสียงของสัตว์ก็ดังขึ้นอีกครั้งโฮ เสียงเสือคำรามอยู่ใกล้กว่าเดิม ทันใดนั้นผีสาวคืนก่อนก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้มาตนเดียว เธอพาผีตนอื่นๆ ที่เป็นเพื่อนของเธอมาด้วย ผีร้ายเหล่านั้นพุ่งตรงมายังหลวงพ่อสุขและพระโต้ง หมู่ผีพยายามกดทับพระทั้งสองไว้ไม่ให้ขยับตัว หลวงพ่อทำยังไงดีครับ พระโต้งร้องด้วยความหวาดกลัวเหงื่อไหลท่วมจีวร สภาพย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่เคยเดินธุดงค์มา หลวงพ่อสุขพยายามเป่าคาถาไล่ผีแต่พวกเธอไม่ยอมหนีกลับหัวเราะเสียงดังสนั่น <laughs> เจ้าทำอะไรพวกข้าไม่ได้หรอก ผีสาวหัวเราะเยาะเสียงดังเยือกเย็น ผีร้ายอย่าได้ก่อกรรมก่อเวรต่อกันและกันเลย เราจะสวดมนต์แผ่เมตตาไปให้ หลวงปู่สุขบอกอย่างหนักแน่น ท่านจึงเริ่มท่องบทสวดมนต์พร้อมกับพระโต้งเสียงมนต์ศักดิ์สิทธิ์ดังขึ้นเรื่อยๆ ผีสาวและพวกของเธอเริ่มอ่อนแรงลง บุญกุศลได้แผ่ชโลม ทั่วหัวใจของผีเหล่านั้นเกิดแสงสว่างภายใน ทั้งเย็นกายและเย็นใจ และในที่สุดพวกผีก็ยอมล่าถอยไป เมื่อถึงรุ่งสางพระทั้งสองรีบเก็บของและออกจากป่าทันที หลวงพ่อผมไม่เคยเจอผีดุแบบนี้มาก่อน พระโต้งพูดด้วยความสะพรึง ก็นะ ผีก็มีทั้งดุร้ายและไม่ดุร้าย แล้วแต่แรงพยาบาทก่อนตายนั่นละ ป่านี้เฮี้ยนเกินไปเราคงต้องหาที่ฝึกอื่น หลวงพ่อสุขกล่าวขึ้น ชาวบ้านที่เห็นท่านออกมาจากป่ารีบเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อได้ยินเรื่องเล่าจากพระพวกชาวบ้านก็ทำสีหน้าตกใจ พวกท่านปรากฏในป่าช้าหมู่บ้าน ไม่เคยมีพระที่ไหนกล้ามาก่อน ผีที่นี่ดุร้ายมากเลย พระคุณเจ้า โชคดีที่ท่านรอดมาได้ อืม ผีดุจริงๆนั่นล่ะ ยังไงฝากชาวบ้านทำบุญแผ่กุศลไปให้ผีเหล่านั้นด้วยนะ เพื่อให้พวกเขาได้มีบารมีไปเกิดภพหน้า ชาวบ้านต่างพยักหน้ารับคำ ทั้งพระโต้งและหลวงพ่อสุขไม่อาจอยู่ที่นั่นได้ต่อไป พวกท่านจึงรีบออกเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ เพราะว่าป่านี้ไม่ใช่ว่าใครจะมาอยู่ก็ได้